สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะ มีลูกค้าที่เคยติวผู้สอบบัญชีภาษีอากรกับทางเยลโล่มาเมื่อหลายๆปีก่อนเลยนะครับน่าจะประมาณสัก 7-8 ปีได้นะครับก็เข้ามาติดต่อว่ายังมีโอกาสได้ ติวกับเราอีกไหมนะครับเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยทางเยลโล่เคยบอกว่าติวกับเราแล้วติวได้ตลอดชีวิตจนกว่าจะสอบผ่านนะครับท่านนี้ก็คงจะมาติวกับผมในช่วงติวสด ในช่วง 7-8 ปีที่ผ่านมาแล้วก็หายไปนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ดีใจนะครับที่กลับมาสู่สนามสอบ TA อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาถามว่า ถามแอดมินนะถามแอดมินว่าจะมีโอกาสได้ใช้สิทธิ์ตรงนี้ต่อไหมนะครับผมก็ต้องตอบว่าก็ยังมีสิทธิ์อยู่เหมือนเดิมนะฮะคุณทิพวรรณ นี่ไม่แน่ใจว่าเคยมาติวสดกับผมแล้วน่าจะอยู่ทางภาคเหนือหรือเปล่าครับไม่ใช่พิษณุโลกก็น่าจะเป็นอุดรธานีนะไม่รู้ว่าจำผิดหรือเปล่า ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับว่าเคยเป็นลูกค้าเก่าดังนั้นก็ได้รับสิทธิ์ ก็เรียนฟรีบนเว็บไซต์เหมือนเดิมนะครับซึ่งตอนนี้เราก็มีวิดีโอจำนวนมากเลยนะครับผ่านไป10ปีแล้วที่ผมติวผู้สอบบัญชีภาษีอากรดังนั้นคุณทิพวรรณก็จะได้รับสิทธิ์ตรงนี้ เหมือนเดิมนะครับก็ ให้แอดมินปลดล็อกแล้วนะครับก็ยังเรียนได้แล้วก็สุดท้ายนะครับคุณทิพวรรณก็มาขอว่า ขอกำลังใจครับ บอกว่า ขอให้อวยพรในการสอบหน่อยนะครับผมก็จะขออวยพรว่าขอให้คุณทิพวรรณนะครับมีเวลาที่จะเตรียมสอบในครั้งนี้นะครับก็คือครั้งที่60นะครับ มีเวลาที่จะอ่านหนังสือแล้วก็ฝึกทำข้อสอบด้วยนะครับ ถ้ามีเวลาก็คือผมขอให้มีเวลาแล้วเมื่อมีเวลาก็จะสามารถอ่านหนังสือดูวิดีโอแล้วก็ฝึกทำข้อสอบได้แล้วก็จะเป็นผลปลายทางก็คือเมื่ออ่านหนังสือแล้วฝึกทำข้อสอบแล้วก็ขออวยพรให้เจอข้อสอบในสนามสอบ ตรงกับที่คุณทิพวรรณทราบ หรือตรงกับที่ผมติวนะครับจะได้สอบผ่านนะครับ